หลังจากที่รถถังนะครับชั่งน้ำหนักไม่ผ่านแล้วก็ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับทำให้เจ้าเดนิสนี่ก็ได้แบกน้ำหนักถึงหกปอนด์นะครับเรียกได้ว่ากระแสต่างๆประเด็นดราม่านี่ก็เกิดขึ้นเยอะนะครับในโลกโซเชียลนะครับทางด้านซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์นะครับก็ทนไม่ไหวนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับสาเหตุที่ไปที่มานะครับว่าทำไมนะครับรถถังในไฟนี้ถึงทำน้ำหนักไม่ได้และทำไมถึงตกตาชั่งนะครับโดยซ้อเอ๋นะครับก็ได้เผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับเพื่อจะชี้แจงให้แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกนะครับได้รับรู้นะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะครับซ้อเอ๋ก็บอกนะครับว่าขอชี้แจงเรื่องรถถังว่าจะไม่ออกมาพูดแล้วนะครับเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆง่ายๆนะไฟนี้รถถังขอซ้อมที่ค่ายลูกทรายกองดินชนิดที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหตุที่เกิดขึ้นคือรถถังทำน้ำหนักไม่ได้เนื่องจากว่าหยุดนานเพราะพักรักษาตัวทำให้น้ำหนักก็ขึ้นเยอะรถถังก็คุมน้ำหนักมาแล้วเรียกได้ว่าเกือบเกือบสองอาทิตย์เต็มๆแต่ก็ยังลดไม่ลงและเมื่อวานนะครับซ้อเอก็บอกนะครับว่ารถถังเองนะครับก็ได้โทรมาปรึกษาซ้อเอนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและทั้งรถถังและซ้อเอนะครับก็มีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าจะไม่ขอขึ้นชกในไฟนี้นะครับเพราะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าพวกเขานี่ไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแต่แล้วนะครับทางด้านบอสชาตรีเองนะครับบอสใหญ่แห่งวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ได้โทรเข้ามานะครับบอกว่าอยากให้รถถังนะครับขึ้นชกในรายการนี้นะครับซ้อเอเองนะครับก็เลยต้องปล่อยนะครับให้รถถังขึ้นชกในรายการนี้เพื่อเจตนาของบอสชาตรีที่อยากให้รถถังขึ้นชกในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าซ้อเอนี่ก็ได้บ่อยนะครับว่าการที่ออกมาโพสต์ชี้แจงครั้งนี้ไม่มีอะไรมากมายอยากให้ทุกคนรับรู้ความจริงที่ไปที่มาว่ามันคืออะไรอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับนี่คือคำพูดของซ้อเอนะครับนี่แหละครับนักมวยนี่ที่หยุดนานๆนี่ทำให้สภาพร่างกายอะไรหลายๆอย่างนี่ก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับรถถังนี่ก็เรียกว่าเกือบเกือบปีนะครับที่พักรักษาตัวกลับมานี่ก็มาชกเวทพิกัดน้ำหนักเดิมนี่ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็รอดูในไฟต์ต่อไปนะครับว่ารถถังจะสามารถ ชกในพิกัดนี้ได้หรือไม่นะครับหรือจะขยับไปชกในพิกัดที่ใหญ่กว่านะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ทางด้านบอสชาตรีนะครับที่ว่าโทรเข้ามาขอให้รถถังชกในไฟต์นี้ก็คือแฟนมวยทุกคนก็ต่างรอดูรอชมรถถังนะครับและไม่ใช่ว่าแฟนมวยชาวไทยอย่างเดียวนะครับแฟนมวยทั่วโลกก็อยากจะดูด้วยนะครับการที่ไฟต์นี้นะครับรถถังเองนะครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับก็ไม่ต่างจากไฟต์ก่อนนะครับที่เขาชกกับซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็กก็เกินอยู่ห้าปอนด์นะครับในวันนั้นรถถังก็ แบกน้ำหนักเหมือนกันนะครับคราวนี้รถถังก็โดนเจ้าเดนิสนี่แบกน้ำหนักคืนนะครับดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับในคู่นี้นะครับเราก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ไม่อยากให้แฟนมวยนะครับไปดราม่าหรือไปว่ารถถังนะครับเหตุแบบนี้นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับนักมวยก็อยากที่จะทำน้ำหนักให้ผ่านนะครับการที่ไฟนี้นะครับรถถังเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับแต่มันไม่ผ่านนะครับก็เสียพละกำลังไปเยอะเหมือนกันนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจทั้งรถถังนะครับและคนที่ต่อน้ำหนักอย่างเจ้าเดนิสนะครับก็ขอให้ทั้งคู่นะครับชกกันได้อย่างสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับผลจะแพ้ชนะอันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับหวังว่าแฟนมวยคงไม่ดราม่าอะไรหรือไม่ต้องไปด่ารถถังนะครับนักมวยเองนะครับเขาก็ออกมาขอโทษแล้วล่ะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ แอท ที จี ยี่สิบสี่ ฝากไว้ด้วยครับ